สีอเนงซองทาปีดาบาษิ่ญแทชชลุเมยาโรโลบาอะมยาจีอยู่ยินช่อเปบาเดนาวเทลลุยินจูมาทาลุยาบาเดปู่เปบาเมเอรี่ยินสะกะลงโกท้ายลุปโยปะเปบาเมอเนงซองสีทาปีดาบาไฮราคาต่ําสุดแล้วค่ะให้ราคาซีนงเปเดต่ําสุดอเนงซองสีบ่เนาะแล้วค่ะสระบาร์บี้ษิ่ญบ่ ให้ราคาต่ำสุดแล้วค่ะให้ราคาต่ำสุดแล้วค่ะให้ราคาต่ำสุดแล้วค่ะนาทชอรลูมยาโรลูบาพอดีว่าลดไม่ได้อีกแล้วค่ะพอดีว่าสุรากาจจ่าเสสกาบอเนาะแทลระยะอะไรมาแทลระยะอะไรเทลเลยชันเนาะโอ้ลูมิยาโรลูบาอ่ะลุมิอเดียเบยแเตยอตาบอเนาะสุโรแทลเลยชันเนาะลาบะเน้พอดีว่า ลดไม่ได้ชอโลุม่ยารอบูอีกสระน่าแทะแล้วค่ะสระดอบาบูบ่เนาะพอดีว่าลดไม่ได้อีกแล้วค่ะพอดีว่าลดไม่ได้อีกแล้วค่ะพอดีว่าลดไม่ได้อีกแล้วค่ะอายาจียูเย่ชอบปิบารเลยถ้าเอาเยอะก็ลดให้ค่ะถ้าเกยุยเอาเยอะอายาจียูเลยลดให้ค่ะชอบปิบาเลยเช ถ้าเอาเยอะก็ลดให้ค่ะถ้าเอาเยอะก็ลดให้ค่ะถ้าเอาเยอะก็ลดให้ค่ะนอกจากลูชนาชียิงจูมาลุยาบาลได้ปูบีบามชิชต้องการอะไรเพิ่มก็สั่งไว้ได้นะคะจะส่งให้ค่ะต้องการอะไรส่บ,บาเบอโลชิชิบอเนาะเพิ่มสุราพีนะทบ,บีลูชนาบอเนาะ สั่งไว้ได้มาทารุยาบาเรจะส่งให้ค่ะปูบิบาเม่ต้องการอะไรเพิ่มก็สั่งไว้ได้นะคะจะส่งให้ค่ะต้องการอะไรเพิ่มก็สั่งไว้ได้นะคะจะส่งให้ค่ะต้องการอะไรเพิ่มก็สั่งไว้ได้นะคะจะส่งให้ค่ะอเนซงซีปีทาราบา ทักชาวเราไม่อยากรอรอไปเอ็มยากที่อยู่ยันชอบเปบนไปเลยน่าทักเราชนะสิ่งเลยมาทักเราเยาว์ไปเลยผู้เป็นไปไหมเอ็มกงลงหัวยะเป็นาปไหมเนาะให้ราคาต่ำสุดแล้วค่ะพอดีว่าลดไม่ได้อีกแล้วค่ะถ้าเอาเยอะก็ลดให้นะคะต้องการอะไรเพิ่มก็สั่งไว้ได้ค่ะจะส่งให้นะคะ ให้ราคาต่ำสุดแล้วค่ะพอดีว่าลดไม่ได้อีกแล้วค่ะถ้าเอาเยอะก็ลดให้นะคะต้องการอะไรเพิ่มก็สั่งไว้ได้เลยค่ะจะส่งให้นะคะ ဒီထိုင်းစကားလုံးလေးတွေကိုကြက်ထားမဲ့ဆိုရင် online ဈေးရောင်းတဲ့ဈေးတယ်မလေးတွေအတွက်အကျိုးရှိမှာဖြစ်ပါတယ်ဈေးများများရောင်းနိုင်ပါစေလို့ဆုတောင်းပေးပါတယ်နောက်ထပ်သင်စိတ်ချရတဲ့အရာလေးတွေကိုလည်းထပ်ပြီး comment ဘေးခဲလို့ရပါတယ်ထိုင်းစာကိုစနစ်တကျနဲ့အသံထည့်ပြီးတက်ချင်တဲ့ဆိုရင်လည်း online သင်နိုင်ရှိပါတယ်နောက်ဆက်တွဲခဲလို့ရပါတယ်ဒီနေ့အတွက်สวัสดีค่ะ